ทุกๆคนครับวันนี้ผมอยู่ที่บูธซูซูกิในงาน Motor Expo 2022 ครับผมซูซูกิก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งครับที่จัดแสดงยานยนต์รุ่นใหม่เต็มพื้นที่ใน Motor Expo ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในบูธซูซูกินั้นมีไฮไลท์แล้วก็มีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างครับและโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างครับผมไปดูกันเลยครับ สำหรับบูธซูซูกิในปีนี้ครับเขาก็แบ่งออกมาเป็น 5 โซน 5 สไตล์ครับผม เริ่มจากด้านหน้าบูธครับที่ยืนรออยู่อย่างชัดเจนครับก็คือตำนาน hyper sport ฮายาบุสะนั่นเองครับผม ข้างๆกันก็จะเป็นตัวท็อปสายสปอร์ตครับ GSX R 1000R ที่เหมือนตัวแข่ง MotoGP นั่นเองครับผม ถัดมาครับเป็นโซน street ครับก็จะมี SV 650 ที่เป็นสีใหม่ครับเป็นไฮไลท์ของปีนี้เลยนะ เรียกว่ายืนรอท่ามกลางกลุ่ม street ซึ่งยังมีตำนานที่มาเกิดใหม่อย่างคาตาน่าด้วยครับผมหล่อมากๆครับนอกจากนั้นครับซูซูกิเขายังมีโซนที่เป็น Convenient Bike ครับก็คือโซนรถเล็กนะฮะไม่ว่าจะเป็นแวนแวน200 ครับ ตัว Raider R150 ครับผม แล้วก็ยังมีตัวที่ทุกคนรู้จักดีอย่าง Smash นั่นเองครับผม มาถึงโซนที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ครับผมของซูซูกิในงาน Motor Expo 2022 ครับ นั่นคือ Adventure นั่นเองครับผม แน่นอนปีนี้มีการเปิดตัว VSTROMSX ครับผม Lightweight Adventure Touring คันใหม่ของซูซูกิที่คอนเฟิร์มเลยนะว่าจำหน่ายในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ รอแค่การเปิดราคาแล้วก็กำหนดวางจำหน่ายเท่านั้นครับผม ตรงโซนนี้ก็ยังมี V-Strom 1050 แล้วก็ V-Strom 650 ถัดมาอีกจุดหนึ่งเรียกว่าเป็นโซนที่มีการ custom นะครับรถ 2 รุ่นนะครับ นั่นคือ Next Crossover กับ Raider J Crossover ที่มีโปรเจกต์ที่เรียกว่า Suzuki X Morin ครับ custom ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูในรูปแบบที่ up level ขึ้นไปนะครับ มีความเข้มมีความดิบมากขึ้น สนุกมากขึ้นนั่นเองครับผม Suzuki Collection ครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษเงื่อนไขดีๆครับ บางรุ่นเนี่ยมีส่วนลด voucher ถึง 50,000 บาทเลยครับ แล้วก็ดอกเบี้ยดีๆด้วยครับ คนที่สนใจนะ ขอบอกว่ารีบเลยครับ มาที่บูธซูซูกิในงาน Motor Expo 2022 ครับ อยากได้คันไหนต้องการโปรโมชั่นพิเศษแบบไหนบ้างมาคุยกันได้ครับผม แน่นอนฮะซูซูกินั้นเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนห้ามพลาดครับผมในงาน Motor Expo ครับ